รู้ไหมครับว่าตระกูล Arryn เนี่ยอาจได้รับแรงบันดาลใจหลักมาจากอาณาจักรเวลส์ในยุคกลางนี่เองฮะตระกูล Arryn อาศัยอยู่ใน Vale of Arryn ซึ่งเป็นพื้นที่หุบเขาสูงชันในแถบตอนกลางของเวสเทอรอสก็ดันไปคล้ายกับอาณาจักรเวลส์ที่มีลักษณะภูมิประเทศเป็นหุบเขาสูงชันและอยู่บริเวณตอนกลางของเกาะบริเตนอีกเช่นกัน อีกทั้งหากนำแผนที่ของ Vale of Arryn มากลับด้านนะฮะก็จะมีความคล้ายคลึงกับอาณาจักรเวลส์เป็นอย่างมากอีกด้วย รวมไปถึงการที่อาร์ทิสที่หนึ่งแห่งอารินเนี่ยเป็นชาวแอนดอลและไม่ได้เป็นผู้ปกครองในเวลส์มาตั้งแต่แรกฮะแต่เกิดจากการแย่งชิงมาจากโรบาที่สอง กษัตริย์แห่งหุบเขาคนสุดท้ายที่เป็นชาวเฟิร์สเมนซึ่งก็ดันไปคล้ายกับเรื่องราวของเวลส์ในยุคกลางนะที่ถูกปกครองโดยอังกฤษในสมัยพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่หนึ่งซึ่งเป็นชาวนอร์มันจากการทำสงครามกับกษัตริย์เวลส์คนสุดท้ายที่เป็นชาวบริตันอย่างลิเวลินที่สองหรือที่เรารู้จักกันในชื่อลิเวลินอัฟกริฟิธนี่เองฮะซึ่งอาจเป็นที่มาของเรื่องราวในตำนานที่เซอร์อาร์ทิส Arryn เอาชนะกริฟฟินคิงก็เป็นได้ครับผมเพราะคำว่ากริฟฟินมาจากคำว่ากริฟฟิธในภาษาเวลส์เช่นกัน รวมไปถึงชื่อและเรื่องราวของปราสาทแอรีฮะที่สร้างโดยตระกูล Arryn ซึ่งตั้งอยู่บนยอดเขาสูงชันและมีปราการธรรมชาติที่ไม่สามารถเข้าถึงได้ง่ายๆ ก็ดันไปคล้ายกับปราสาทฮาเล็กของเวลส์ครับผมที่สร้างโดยพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่หนึ่งในแอรีฮะซึ่งเป็นปราสาทที่ตั้งอยู่บนยอดเขาสูงชันและยากแก่การต่อกรอีกเช่นกัน และนี่คือเหตุผลว่าทำไมตระกูล Arryn จึงอาจได้รับแรงบันดาลใจหลักมาจากอาณาจักรเวลส์ในยุคกลางนี่เองครับผม ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามไว้และโปรดติดตามตอนต่อไป